I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โคตรข่าวดีลิเวอร์พูลเฮเกต้าคัมแบ็กซ้อมเรียบร้อยแล้วแฟนบอลหงแดงยิ้มหงแดงลิเวอร์พูลนะครับได้รับข่าวดีก่อนที่จะบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์นี้เพราะล่าสุดนาบีเกต้าลงซ้อมกับเพื่อนๆร่วมทีมได้เรียบร้อยแล้วหลังจากซีซั่นนี้เพิ่งลงเล่นแค่นัดเดียวเท่านั้น นาบีเกต้านะครับกองกลางชาวกินีของลิเวอร์พูลกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังฟื้นตัวจากปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นหลังขาหรือแฮมสตริงการกลับมาของเกตานครับซึ่งพักแข้งยาวนานเลยนะฮะตั้งแต่ลงเล่นเป็นตัวแสดงในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บรุมเร้าโดยเฉพาะในแดนกลางที่ตอนนี้ฟาบิโอ ติอาโก อาคันตาร่าและจอร์แดนแฮนเดอร์สันจำเป็นจะต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงเล่นนะครับโดยนักเตะในวัย 27 ปีร่วมซ้อมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมได้แล้วโดยไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เชือดชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 เมื่อวันพุธที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยที่บรรดาตัวหลักที่ลงเล่นในเกมดังกล่าวอย่างดาวิน นูเยส โรเบโต เฟอร์มิโน จอร์แดน เฮนเดอร์สันและเวอร์กิล ฟานไดค์ต่างก็ได้พักก่อนที่จะมีคิวบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมนี้อย่างไรก็ตามนะครับอิบราฮิมา โกนาเต้เซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ชาวฝรั่งเศสยังคงไม่ได้ปรากฏตัวที่สนามซ้อมซึ่งนั่นทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าตัวจะยังไม่พร้อมช่วยทีมในเกมที่ซิตี้กล่าวปัจจุบันเกต้านะครับเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับโอ้โหกลับมาแล้วนะฮะพ่อกระดูกยุงนะฮะโอ้โหกลับมาเป็นยังอะไรนะครับ มิเกล อาร์เตต้าเราต้องมีความรับผิดชอบไม่เพียงแต่กับผู้ตัดสินในเกมเท่านั้น เป็นผมผมจะไม่ทำแบบเจอร์เก้นคล็อปป์มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยอมรับว่ามีหลายอย่างที่เขาจะทำแตกต่างออกไปในแง่ของพฤติกรรมบนเส้นข้างสนามแต่มองว่าโค้ชทุกคนก็ควรมีความรับผิดชอบในการทำตัวให้สุขุมนุ่มลึกเข้าไว้ ต่อไปดังกล่าวครับถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากอีกครั้งหลังเจอร์เก้นคล็อปป์เจ้านายใหญ่ลิเวอร์พูลถูกผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ตะเพิดออกจากสนามหลังว่าไวใส่แกรี่เบสวิลผู้ช่วยผู้ตัดสินข้างสนามอย่างเดือดดาลเนื่องจากเขาไม่พอใจที่ไลแมนไม่ยกธงในจังหวะที่บาร์นาโดซิลวาไปทำฟาวล์ใส่โมเมดซาลาในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 นะครับ มิเกล อาร์เตต้าได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับ beIN Sports ไว้ว่าเราต้องมีความรับผิดชอบไม่เพียงแต่กับผู้ตัดสินเท่านั้นแต่กับเกมการแข่งขันอีกด้วยเราต้องการเล่นเกมนี้เล่นและให้ความเคารพมิเกล อาร์เตต้ากล่าวแน่นอนว่าถ้าจะพูดถึงผู้จัดการทีมคนใดก็ตามผมมีความรับผิดชอบเพียงพอแล้วที่จะดูแลพฤติกรรมของตัวเองและพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอเพื่อสโมสรของเราแต่ใช่มันเข้มข้นมากคุณร้อนรนมีบางช่วงเช่นใน 2-3 เกมที่ผ่านมาคุณเคยเห็นเหตุการณ์มากมายหลายครั้งที่ VAR ต้องก้าวเข้ามามีการโต้เถียงกันมากมายและหลายช่วงเวลาที่คำตัดสินมันคลุมเครือ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการจัดการที่ไม่ง่ายแต่แน่นอนว่าเรามีความรับผิดชอบสูงผมต้องดูแลตัวเองในกล้องหลังจบเกมการแข่งขันอาจมีบางอย่างที่ผมทำแตกต่างออกไปแต่เมื่อคุณอยู่ในจุดที่หัวร้อนและวิธีที่คุณพูดแม้กระทั่งผู้เล่นของคุณเองบ่อยครั้งคุณก็จะทำมันแตกต่างออกไปจากที่คิดมันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ผมคิดว่าทุกคนต่างตระหนักถึงมัน แต่ความร้อนแรงของเกมมันทำให้คุณประพฤติตัวในลักษณะที่แตกต่างออกไปฉะนั้นผมจะไม่ทำแบบเจอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอนผมจะสุขุมนุ่มลึกเข้าไว้ หันราคาเทนหลุดฟุตบอลโลกสเวนแนะเซาเกตก่อนแบโผทีมชาติอังกฤษสเวนโกรันอิลิกสันนะครับอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษออกปากแนะนำแก่เรดเซาเกตเจ้านายใหญ่ทีเลออนคนปัจจุบันว่าสมควรเหนียบเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาทีมลิเวอร์พูลไปร่วมฟาดแข้งในศึกฟุตบอลโลกด้วยหรือไม่หลังจากที่สตาร์ทีมหงแดงเผยให้เห็นจุดอ่อนในการเล่นเกมรับหลายต่อหลายนัดแล้วนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลมีผลงานที่ไม่สู้ดีนักในซีซั่นนี้เนื่องจากเขามีส่วนร่วมในการทำให้ทีมคว้าผลลัพธ์ที่เลวร้ายหลายเกมตัวฐานเป็นจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามเดินเกมรุกโจมตีหาเขานะครับ ก็ได้ด้วยกันนะครับแม้หงแดงจะเปิดบ้านคว่ำเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ 1-0 ในเกมล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแต่ก็ไม่วายมีจังหวะที่แบ็คขวาในวัย 24 ปีถูกคู่แข่งกระชากบอลหนีเข้ากรอบเขตโทษได้ชนิดเข้าตากรรมการและทำให้แฟนบอลพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นเกมรับที่ไม่ใช่จุดแข็งของเขาอีกตามเคย ประกอบกับเกเรตเซาเกตให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนในกรณีไม่ส่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษใน2เกมหลังสุดว่าคีเรน ทริปเปียร์ดาวเตะนิวคาสเซิลมีความสามารถรอบด้านที่ดีกว่าจึงส่งผลให้ว่ากันว่าขุนพลทีมเรดเมชีนเทนส์อเล็กซานเดอร์โนอาจจะหลุดโผทีมชาติอังกฤษ จุดสู้ศึกฟุตบอลโลกอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้แกเรตเซาเกตจะเปิดเผยรายชื่อนักเตะระลอกแรกออกมาในวันศุกร์นี้สเวนโกรันอิริกสันนะครับอดีตเจ้านายใหญ่ชาวสวีเดนได้ชี้แนะว่าสมควรพาอเล็กซานเดอร์อาร์โนบินไปที่กาตาร์ด้วยรวมทั้งโจโกเมสประกันหลังอีกรายของทีมแอนฟิลด์เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกำลังตกเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างร้อนแรงแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นผมผมจะพาเขาไปด้วยเพราะเขาคือนักเตะที่มีความสามารถคุณสามารถใส่ชื่อนักเตะได้ถึง 26 รายมันเป็นกฎหมายก่อนหน้านี้มันถูกกำหนดเอาไว้เพียงแค่ 23 รายผมคิดว่าเขามีลูกฟรีคิกลูกเตะมุมลูกผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมผมไม่แน่ใจว่าเซาเกตวางเกมเอาไว้แบบไหนแต่เทนเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลเฮียเถิกเอ่ยเอาไว้เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ เซาเกตมีตัวเลือกในตำแหน่งมากมายโดยเฉพาะตำแหน่งฟูลแบ็กคลายวอลเกอร์น่าจะได้ไปในศึกฟุตบอลโลกแต่ว่าเขาก็ได้มีอาการบาดเจ็บ คุณมีคีเรน ทริปเปียร์เช่นเดียวกันดังนั้นผมจึงคิดว่าไม่ว่าเขาจะเลือกใครอังกฤษก็แข็งแกร่งในจุดนี้ทริปเปียร์มีลูกฟรีคิกที่ดีเช่นเดียวกันผมชอบเทนมากนะผมรู้ว่าเขาไม่ได้ดีที่สุดในโลกในแง่ของเกมรับแต่เขาก็เป็นนักเตะยุคใหม่เป็นฟูลแบ็กจอมบุกผมจะพาโจโกเมสไปด้วยเขาก็เป็นนักเตะที่ดีและมีความแข็งแกร่งเขาเป็นคนหนึ่งที่มีเกมที่แย่ไม่มากนักนะฮะ ถ้าเจอร์เก้นคล็อปลาลิเวอร์พูลคิดว่าใครเหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่ ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปลาลิเวอร์พูลนะครับคิดว่าใครเหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่เขาแน่นอนนะครับสำหรับแฟนบอลหงแดงคงจะไม่มีใครที่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นหรอกนะครับแต่ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็คุณคิดว่าใครล่ะครับที่จะเข้ามาแทนที่ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปกับตำแหน่งนั่งแท่นกุนซือหงแดงคนต่อไปคิดว่าใครเหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านี่เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับเรื่องของอนาคตในภายภาคหน้านั้นเราไม่สามารถรับรู้ได้ คนคนนั้นก็คือโทมัสทูเคิลนั่นเองนะครับ เพราะอะไรล่ะครับทำไมถึงต้องเป็นโทมัสทูเคิลคนคนนี้วันนี้มีคำตอบนะครับ โทมัสทูเคิลนะครับอดีตเคยผ่านการคุมทีมในหลายสโมสรด้วยกันนะครับได้แก่ไมน์ 05 และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันและล่าสุดก็ถูกทางด้านเชลซีปลดออกจากตำแหน่งการเป็นเฮดโค้ชอย่างเป็นทางการโดยกระทันหันนะครับ และตอนนี้เขาก็ว่างงานอยู่และฝีมือการคุมทีมก็มีปรัชญาในการคุมทีมที่ดีมีระบบระเบียบวินัยที่ดีไม่แพ้ทางด้านเจอร์เก้นคล็อป โทมัสทูเคิลนะครับเป็นคนที่เอาทีมใหญ่ๆเป็นหลักนักเตะทุกคนภายในทีมต้องทำงานหนักทุกๆคน ใครไม่สามารถทำตามระบบที่วางเอาไว้ได้ก็คงต้องนั่งเป็นตัวสำรองไม่มีนักเตะเส้นสายแต่อย่างใดแต่น่าเสียดายแทนนะครับที่ทางด้านแฟนบอลสิงห์บลูที่เสียโค้ชฝีมือดีคนนี้ไปอย่างกระทันหันเหตุผลเราก็ไม่อยากทราบว่าทางด้านบอร์ดบริหารของเชลซีปลดเขาทำไมอันนี้ก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับทางด้านโทมัสทูเคิลนะครับก็ยังว่างงานอยู่แต่ถ้าหากโทมัสทูเคิลได้มาทำงานที่ถิ่นแอนฟิลด์ส่วนตัวแล้วนะครับชอบมากนะครับและเชื่อว่าเขาน่าจะคุมทีมลิเวอร์พูลน่าจะไปได้ดีเลยทีเดียว เพราะสไตล์การทำทีมของโทมัสทูเคิลนะครับเน้นการขึ้นเกมและโจมตีคู่แข่งทางด้านในโดยการใช้ความเร็วของผู้เล่นในการเข้าทำเกมรุกเน้นการครอสบอลทางด้านข้าง สไตล์การเล่นนะครับก็คล้ายๆคลึงการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันนะครับเพราะนักเตะลิเวอร์พูลในตำแหน่งริมเส้นล้วนแล้วแต่มีนักเตะที่มีความเร็วสูงอยู่แล้วอีกอย่างถ้าหากทูเคิลมาคุมทีมลิเวอร์พูลจริงๆก็ได้เปรียบในเรื่องของการปรับตัวเพราะเขาเคยคุมทีมเชลซีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนักในศึกพรีเมียร์ลีกให้มันยากมากมายก็ต้องรอดูนะครับสมมติว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่อยู่แล้วใครจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลเพราะมีสิทธิ์ว่าจะไม่ใช่คนนี้ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นสตีเวนเจอราร์ดก็ใครจะไปรู้หรอครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรหรือบางทีเจอร์เก้นคล็อปอาจจะกลับมาพังงาดอีกครั้งก็อาจเป็นไปได้ไม่มีใครรู้นะครับอันนี้แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลและเหล่าบรรดาสาวก The Kop ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 21 ตุลาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Stories they come from the heart. Glue me to.